สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดช่วยกันฟังใช้เสียงแตงโมแน่ๆพูดเรื่องไปโรงแรมชัดเจนมาก จากกรณี เฟซบุ๊ก Happy Melon พัชรวีระพงษ์ของแตงโมนิดาได้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยการโพสต์ภาพและข้อความต่างๆทำให้ชาวโซเชียลต่างพากันตกใจอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนเล่น เฟซบุ๊ก ของสาวแตงโมขณะที่โพสต์ที่ลงคลิปวิดีโอขณะกระติกขึ้นเรือพร้อมข้อความเราฉี่ไม่ได้หรอกท้ายเรือขณะเรือจอดโดนคลื่นซัดเธอยังต้องเกาะแขนผู้ชายสองคนประคองเลยเราพูดไม่ได้ก็อย่าใส่ร้ายเราไอ้เพื่อนรักซึ่งในคลิปมีเสียงผู้หญิงได้พูดในคลิปคือแตงโมแน่นอนซึ่งหลังจากนั้นโพสต์ทั้งหมดที่เคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ก็ถูกลบก่อนที่ล่าสุด เฟซบุ๊ก ดังกล่าวจะปลิวหายไปต่อมาเพจ เฟซบุ๊ก แตงโมก็ได้โพสต์ภาพโรเบิร์ตโดยได้ระบุข้อความว่าพี่คนนี้จะพาหนูไปโรงแรมหนูถามว่าไปทำไมคะเขาบอกว่าจะไปรอเพื่อนถ้าอยากรู้ว่าหนูไปไหมต้องตามต่อค่ะล่าสุดต่อมายังได้มีการปล่อยคลิปเสียงชี้ชัดเป็นเสียงแตงโมโดยได้บอกว่ามันคือในโรงแรมที่กูนอนใช่ไหมหรือว่าใกล้ๆกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ